ลาดสายลมจอยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับเปิดจำหน่ายสินค้านะครับหลังเหตุน้ำท่วมได้คลี่คลายแล้วครับประชาชนทยอยเข้ามาเลือกสินค้ากันเป็นจำนวนมาก นี่คือบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ที่ตลาดสายลมจอยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่ถูกน้ำท่วมหนักจากอิทธิพลของพายุมู่หลันกลับมาคึกคักอีกครั้งครับบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดต่างกลับมาเปิดร้านเพื่อจำหน่ายสินค้าหลังสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ค่ะบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะคะต้องบอกว่าคึกคักแน่นกันทุกร้านเลยค่ะทางด้านของแม่ค้าในตลาดสายลมจอยนะคะอย่างคุณเครือวันเครือศรีบอกว่าตัวเองนั้นรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่น้ำลดแล้วก็มีการทำความสะอาดตลาดโดยแนะนำสินค้าที่ถูกน้ำท่วมแต่ว่ายังใช้การได้นะคะมาจำหน่ายในราคาเริ่มต้น10 บาทเท่านั้นค่ะซึ่งร้านก็ได้รับความเสียหายตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักล้านเบื้องต้นคาดว่ามูลค่าความเสียหายจากน้ำท่วมในครั้งนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า10 ล้านบาทนะคะแน่นอนค่ะพอน้ำลดแล้วทำความสะอาดแล้วก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนนะคะไปช่วยกันซื้อสินค้าในตลาดอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าด้วยค่ะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวที่มาเลือกซื้อสินค้าในตลาดได้บอกนะครับว่าได้เลือกซื้อสินค้าที่มีราคาถูกจากร้านค้าต่างๆซึ่งตนเองรู้สึกสงสารผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบนะครับและอยากเชิญชวนทุกคนครับมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ
โอ้เอามาขายกันแบบนี้เลยนะคะเริ่มต้น10 บาท